สวัสดีชาวราศีกันย์นะคะ คลิปนี้จะมาอ่านพลังงานนะคะ เป็นพลังงานในช่วงเดือนธันวาคม 2568 นะคะ มาเช็คกันนะคะว่าในคลิปนี้นะคะ เรื่องราวพลังงานที่จะเกิดขึ้นนะคะ ที่จะเข้ามา กับตัวคุณนะคะ จะเป็นยังไงบ้างนะ ดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์ไม่ต้องซีเรียสนะคะ แค่อ่านไพ่ให้ฟังเฉยๆนะ พลังงานของคุณในช่วงนี้ <coughs> โอ้ เหมือนว่าบางท่าน ถ้าสมมติแบบว่าคุณทำงานใช่ไหม ในที่ทำงานในบริษัทของคุณอย่างเงี้ยเนาะ คุณอาจจะแบบมีเพื่อนที่แบบสนิทกัน นะ สนิทกันคุยกันถูกคอ อยู่กลุ่มเดียวกันแต่เหมือนว่าเพื่อนบางคนนะคะ เขาอาจจะ เหมือนกับว่าเขาลาออกอะ เพื่อนหายเนาะ เพื่อนลาออก เพื่อนไปได้งานที่อื่น นะ นะ เพื่อนที่แบบสนิทกันเนี่ยแหละนะคะ เพื่อนหายไปนะคะ แต่บางท่านเนี่ยเพื่อนที่เคยแบบว่ามีเป็นกลุ่มเป็นแก๊งอะค่อยๆทยอยแบบว่า ออกไปทีละคนสองคนนะคะ สุดท้ายแล้วอาจจะเหลือตัวคุณเนี่ยแหละเนาะที่ยังทำงานอยู่ที่นี่อยู่อะนะคะ อาจจะทำให้คุณรู้สึกเหงาเหงาเศร้าๆบ้างเหมือนกันเนาะ เพราะว่าเพื่อนที่เราแบบซีๆกันนะ กินข้าวเที่ยงด้วยกันทุกวันอยู่ๆเพื่อนแบบ ไปแล้วนะ เพื่อนลาออกไปแล้วนะคะ แต่ตัวคุณนะ ก็ แบบต้องสู้ต่อไปแหละเนาะ ต้องทำงานของคุณต่อไปแหละนะคะ งานเลี้ยงมันก็ย่อมมีวันเลิกราเนาะ เพื่อนน่ะนะคะ บางทีอะ มาเจอกันในช่วงจังหวะเวลาหนึ่งเนาะ แต่สุดท้ายก็ต้องแยกย้ายกันไปเติบโตนะคะ แต่ว่าบางท่านอาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้นะ ที่คุณอาจจะตัดสินใจแบบว่าเนี่ยเพื่อนเพื่อนจ๋าฉันแบบ <laughs> ได้งานใหม่แล้วนะ ฉันลาออกแล้วนะ อะไรประมาณนั้นก็ได้นะ อาจจะเป็นคุณเองก็ได้นะคะ ที่ลาออกนะ <coughs> ประมาณนี้ บางท่านก็รู้สึกว่าเรื่องงานเรื่องการอะนะคะ ช่วงนี้งานมันเยอะ เยอะจริงๆนะ ปัญหาก็เยอะนะคะ บางอย่างก็อยากทำเนอะ บางอย่างก็ไม่ค่อยอยากทำ บางอย่างก็ต้องเหมือนฝืนทำอะเนาะ นะคะ แล้วก็ถ้ามีคนในบริษัทที่แบบลาออกไปอะ บางทีงานในส่วนของคนคนนั้นน่ะ เหมือนอาจจะต้องกระจายงานมาแล้วก็มาอยู่ที่คุณด้วยเหมือนกันเนาะ มันก็เลยทำให้คุณงานเพิ่มขึ้นน่ะนะคะ อาจจะรู้สึกแบบ มันหนักขึ้นเหนื่อยขึ้นเนาะ แต่จริงๆอ่ะ ถ้าสำหรับเพื่อนๆบางท่านนะคะ ที่คุณรู้สึกว่ามันไม่แฟร์เลยทำไมคนลาออกไป มีคนลาออกอะ แต่ทำไมแบบ ไม่หาจ้างเพิ่มอะเนาะไม่หาจ้างคนใหม่อะแต่ทำไมถึงแบบเอางานมาแบ่งให้คุณทำอย่างเงี้ยเนาะนะถ้าคุณรู้สึกแบบมันไม่โอเคอะจริงๆคุณ สามารถที่จะแบบว่า มองหางานใหม่ของคุณได้เลยนะ นะคะถ้าคุณรู้สึกแบบไม่ไหวแล้ว เนี่ยอดทนทำมานานแล้ว แล้วก็ตั้งนานแล้วเนี่ย คนเก่าลาออกไปหลายเดือนแล้วเนี่ยไม่เห็นจะหาคนใหม่เลยแล้วงานที่มาแปะอยู่ที่คุณเนี่ยนะคะบางท่านก็ทำไม่ไหวแล้วอะเนาะ บางท่านเหมือนกับว่าทำเลยเวลาด้วยนะ ทำเลยเวลาเลิกงานแล้วแต่ก็ยังต้องทำงานให้เสร็จ ทีนี้ถามว่าพอทำเลยเวลาน่ะแล้วได้เงินไหมได้ค่า OT ไหมบางท่านไม่ได้ มันน่าเหนื่อยตรงนี้แหละเนอะว่าแบบโอ้ฉัน นะปกติ 6 โมงเย็นเลิกงานฉันกลับบ้านแล้วแต่ทุกวันนี้อาจจะแบบโอ้โห ทุ่มและ 2 ทุ่มและ งานยังไม่เสร็จเลยนะจะกลับบ้านก็ไม่ได้รู้สึกเหนื่อยอะเนอะแล้วก็ทำไปแล้วก็ไม่ได้อะไรนะเพราะว่า บริษัทไม่จ่าย OT ให้อะไรแบบเนี้ยนะคะ ถ้าเป็นกรณีแบบนี้นะอาจจะ ต้องหาช่องทางอะไรให้ตัวเองแล้วแหละเนาะอาจจะมองหางานใหม่ไปสมัครงานใหม่ไว้บ้างก็ดีนะคะ <coughs> เนาะ หรือว่าบางท่านอาจจะเหมือนว่าถ้าคุณแบบว่าเป็นงานเป็นอาชีพอะไรเฉพาะทางเป็นเรื่องของแบบความรู้ความสามารถอะไรที่แบบว่า เฉพาะตัวอะไรแบบนี้เนาะ คุณนะ บางท่านอาจจะไปทำอะไรเป็นของตัวเองก็ได้หรือว่าจะไปรับจ็อบเพิ่มก็ได้นะอย่างสมมุติแบบบางท่านอาจจะทำงานบัญชีอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ก็อาจจะแบบทำงานประจำแล้วมันก็แบบ เหมือนกับว่าโอเคอะ OT อะไรก็ไม่ได้ทีนี้วันหยุดวันว่างอะไรแบบนี้คุณอาจจะแบบรับงานเสริมไปช่วยทำบัญชีหรืออะไรแบบนี้ให้กับคนอื่นก็ได้นะอาจจะเป็นเหมือนแบบฟรีแลนซ์อะไรเงี้ยนะคะ รับทำบัญชีให้อะไรแบบนี้ก็ได้นะก็เป็นช่องทางให้คุณมีรายได้เข้ามานะคะ หรือบางท่านก็อาจจะไปหาทำอะไรเป็นของตัวเองไปเลยก็ได้เป็นแนวแบบว่า ทำเป็นของตัวเองอาจจะค่อยๆขยับขยายเนาะ นะค่อยๆแบบว่ารับจ็อบก่อนลองดูก่อนซิว่าแบบเป็นยังไงถ้าลู่ทางดีนะคะ แล้วถ้าหากว่ารายได้มันเยอะกว่างานประจำแล้วคุณรู้สึกว่ามันน่าจะเลี้ยงชีพได้นะเลี้ยงตัวเองได้อะไรแบบนี้คุณก็ค่อยลาออกแล้วก็มาทำเป็นเรื่องเป็นราวไปเลยก็ได้นะคะ แล้วก็บางท่านอาจจะทำธุรกิจที่เป็นแนวแบบว่าหุ้นส่วน อาจจะไปลงหุ้นนะทำธุรกิจอะไรกับเพื่อน นะ แต่เหมือนว่าทำไปทำมาอาจจะมีคนที่แบบถอนตัวออกไปนะคะ ก็ไม่เป็นไรอ่ะเนาะหุ้นส่วนที่เหลืออยู่เนี่ยนะคะก็ ทำต่อไปเนี่ยแหละนะคะแต่ว่าบางทีมันก็อาจจะต้อง เหมือนกับว่าตัวคุณเองก็อาจจะต้องขยันเพิ่มมากขึ้นอ่ะเนาะแล้วก็เหมือนกับว่าต้องแบบ ทำงานอ่ะมากขึ้นนะนะคะ นะคือมันเหมือนกับว่าหน้าที่ความรับผิดชอบของคุณอ่ะบางทีอ่ะ มันก็ เหมือนแบบ จะนั่งเป็นเจ้าของธุรกิจอย่างเดียวมันไม่ได้อะมันต้องลงไปทำเองด้วยอะนะคะ หรือถ้าท่านไหนที่แบบว่าเป็นหัวหน้าแล้วมีลูกน้องอะบางทีอะ งานอะมันไม่ทันจริงๆอะคุณจะนั่งเป็นหัวหน้าอย่างเดียวก็ไม่ได้นะคุณก็ต้องลงไปช่วยลูกน้องทำด้วยนะคะ เนาะ งานมันถึงจะแบบเสร็จเนาะแล้วก็มันถึงจะทำให้ตัวคุณอะดูแบบ เป็นคนที่แบบว่าซื้อใจลูกน้องได้นะว่าแบบเนี่ยเป็นหัวหน้าเป็นเจ้าของแต่ว่าก็ลงมาทำเองด้วยอะไรแบบนี้นะคะไม่ใช่ว่า นั่ง นั่งแล้วก็ชี้นิ้วสั่งอย่างเดียวอะเนาะแต่ว่า แบบทำอะไรไม่เป็นเลยอะไรแบบนี้มันก็ไม่ได้นะลูกน้องมันจะไม่เคารพนะคะ ถ้ามีอะไรก็คือแบบต้องลงมา take action แหละเนาะต้องลงมาทำเองด้วยนะคะแก้ไขปัญหาแก้ไขสถานการณ์นะคะ โอเคแต่บางท่านเหมือนว่าคุณเจอหัวหน้าหรือเจอเจ้านายอะที่เป็นแนวแบบว่าเคี้ยวๆเป็นแนวแบบว่าเป๊ะ เป๊ะเวอร์อะไรแบบนี้เนาะบางทีคุณก็รู้สึกอึดอัดเหมือนกันนะ อาจจะเจอเจ้านายประเภทแบบว่าชอบชี้นิ้วสั่งอะชอบสั่ง ให้ทำนั่นทำนี่แต่ตัวเองไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำอะไรไม่เป็นเลยอะไรแบบเนี้ย มันก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยแล้วทำไมฉันต้องแบบ ต้องมานั่งทำตามที่เขาสั่งด้วยอะเนอะทั้งที่บางเรื่องอะมันก็ไม่ใช่งานของคุณนะคะ เนาะ ก็ลองแบบว่าลองคิดดูซิเนอะว่าเอ้ยเนี่ย เราแบบไม่ชอบหัวหน้าแบบนี้ นะแต่ถ้าวันใดวันหนึ่งคุณแบบว่า เป็นหัวหน้าคนขึ้นมาเนาะหรือว่าวันใดวันหนึ่งคุณมาเป็นแบบเจ้าของธุรกิจซะเองอะไรแบบนี้เนาะ นะมันก็จะมีประสบการณ์แหละเนาะว่าเนี่ยถ้าคุณอะไม่ชอบหัวหน้าแบบไหนอะพอเรา มาเป็นซะเองอะเนาะเราก็อย่าเป็นคนแบบนั้นเนาะนะคะ นะ แต่บางท่านเนี่ยคือตัวคุณอะเป็นคนเก่งแหละทำได้ทุกอย่างบริหารจัดการได้นะคะ เนาะไม่ใช่ว่าชี้นิ้วสั่งเป็นอย่างเดียวนะแต่คุณทำเป็นด้วยอะ เพราะว่าบางท่านก็คือมีประสบการณ์มาก่อน นะคะมีความรู้ความสามารถรอบด้านนะ นะคะแล้วก็บางทีอาจจะต้องระมัดระวังเหมือนแบบว่าคนที่ดูเหมือนจะเป็นมิตรนะ เหมือนจะเป็นมิตรนะแต่จริงๆแล้วแบบมิตรจี้นะ จริงๆแล้วอาจจะแบบ มีคนที่เหมือนกับว่าต่อหน้าคุณก็พูดดีกับคุณนะ <coughs> เหมือนแบบพูดดี อวยคุณชมคุณอะไรแบบนี้เนาะแต่ว่าบางทีลับหลังอะเขาอะ ก็ พูดถึงคุณในทางที่ไม่ดีอะนะคะ นะ ก็ต้องลองสังเกตดูเนาะบางคนก็คบได้แต่บางคนคบไม่ได้ นะคะ ต่อหน้าทำเป็นดีแต่ลับหลังก็คือแบบ นะเอาคุณไปพูดอะนะคะเสียหายหายนะ แล้วก็เหมือนว่าคนที่ ใกล้ๆตัวคุณเนี่ยแหละเนาะนะคะที่ มีแนวโน้มอะนะ ว่าจะเป็นคนที่แบบว่า ไม่ใช่มิตรแท้ไม่ใช่มิตรที่ดีอะนะ โอเคแต่ถ้าคุณ เพื่อนๆบางท่านก็สังเกตแหละนะว่ามีอยู่คนหนึ่งอะ ที่เป็นแนวแบบว่าไม่เข้าพวกอะ นั่นแหละบางท่านก็รู้แหละว่าเป็นใครแต่ถ้าท่านไหนที่ยังไม่รู้อะนะคะ นะ คุณก็จะได้รู้ เร็วๆนี้แหละนะคนคนนั้นน่ะเขาจะค่อยๆแสดงตัวออกมาเองแหละนะคะว่าเขาแบบไม่ชอบคุณแต่ทำเป็น พูดดีกับคุณเนาะ หน้าอย่างลับหลังอย่าง <coughs> นะ แล้วก็เรื่องของเงินเงินทองทอง สำหรับท่านที่แบบทำธุรกิจอะไรกับใครอะเนาะเรื่องเงินเงินทองทองอะบางทีมันไม่เข้าใครออกใครนะ ฉะนั้นมันอาจจะต้องมีการแบบทำบัญชีรายรับรายจ่ายตรวจสอบ นะคะเนาะ มันอาจจะมีจุดที่แบบว่าเงินรั่วไหล นะ <coughs> หรือว่ามีคนที่แบบ เหมือนแอบทำอะไรไม่ดีอ่ะคืออาจจะแบบว่ารายรับ ที่เข้ามา เหมือนมันมีการแบบว่าแต่งบัญชีแต่งตัวเลขให้ต่ำกว่าความเป็นจริงและไอ้ส่วนต่างอ่ะก็คือแฮปไว้ แฮปไว้ ใช่ไหมสมมติเงิน รายได้เข้ามา100บาทแต่ลงไว้แค่80บาทอะไรแบบอีก20เก็บไว้เองอะไรแบบเนี้ย ฉะนั้นนะ ต้องตรวจสอบนะคะเรื่องบัญชีเรื่องการเงินนะรายรับรายจ่ายหรืออะไรก็ตามนะคะต้องดูให้ดีนะ อย่าไว้ใจใครง่ายๆนะคะ โอเคประมาณนี้เนาะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะความรักดูแล้วแบบมันไม่โอเคมันไม่แฮปปี้นะบางท่านเพิ่งเลิกนะเพิ่งเลิกเพิ่งจบเพิ่งจะแยกย้าย หรือว่าอยู่ๆก็แบบ นิ่งเงียบกันไปอ่ะต่างคนไม่คุยกัน เนาะแล้วมันก็เงียบไปเองแล้วมันก็จบกันไปเอง นะบางท่านก็ บางท่านก็เหมือนว่า เป็นเพื่อนกันนั่นแหละ นะ แต่ว่าอยู่ๆก็ไม่คุย อยู่ๆก็เลิกคุย นะคะ แล้วก็เงียบไปเลยนะ <coughs> ตัวคุณเองอาจจะยังแบบไม่ค่อยเข้าใจอะนะว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้นนะ <coughs> แต่ว่าบางท่านก็เหมือนว่าไปเจอสถานการณ์ ความสัมพันธ์ที่มันเป็นแนวแบบว่า ซับซ้อน นะ เหมือนว่าคนที่คุณไปคุยไปคบด้วยอะนะคะ เขาอาจจะดู ซับซ้อนอะเนาะ อาจจะดูเหมือนแบบว่ากับคุณก็ไม่ได้ให้สถานะอะไรแต่เขาก็มีคนคุยคนอื่นของเขาด้วยเหมือนกัน แล้วก็เหมือนคุยกับคนนั้นคนนี้อะไรแบบเนี้ย นะ เป็นแนวเหมือนแบบ ไม่ชัดเจนอะไรกับใครเลยก็ได้ หรือบางทีตัวคุณอาจจะคบกับเขาเป็นเรื่องเป็นราวนะแต่คุณจับได้อะว่าเขาอะ ไปคุยกับคนอื่นแต่พอจับได้อะเขาก็บอกว่าอ๋อเป็นแค่เพื่อนกันไม่ได้มีอะไร ไม่ได้มีอะไรเลยเธอเป็นแค่เพื่อนกันเป็นแค่เพื่อนร่วมงานอะไรประมาณนั้น แต่ถามว่าตัวคุณเชื่อไหมคุณเชื่อไหมว่าเขาบอกว่าเป็นแค่เพื่อนกันคุณไม่เชื่อหรอกเพราะว่าบางท่านคุณรู้สึกแปลกๆรู้สึกเอ๊ะเอ๊ะ นะว่าแบบเฮ้ยใช่เพื่อนจริงๆหรอเพื่อนอะไร คุยอะไรกันขนาดนั้น นะ ดูแบบไม่ค่อยน่าไว้ใจนะคะ <coughs> นะ แล้วก็บางท่านอาจจะไปเจอคนที่เขา มีคู่มีแฟนมีตัวจริงอยู่แล้วก็ได้ แล้วเขาก็มาทำตัวแบบ คลุมเครือกับคุณ นะเขาอาจจะบอกว่าเนี่ยเขามีปัญหากับคนของเขาเขาจะจบจะเลิก อย่างนั้นอย่างนี้นะคะแล้วก็ทำเป็นมาคุยกับคุณมาปรึกษาคุณอย่างนั้นอย่างนี้ แต่สุดท้ายเหมือนตัวคุณอาจจะได้รู้ความจริงหรือว่าจับได้นะว่าอ๋อจริงๆแล้วเขาแบบเขาหลอกอ่ะ เขาโกหก เขาไม่ได้จะจบจะเลิกอะไรกับคนของเขาหรอก เขาแค่ อยากมีความสัมพันธ์อื่นๆเพิ่ม เขาแค่แบบว่า อยากจะมีคุณเข้าไปในชีวิตของเขาด้วยแต่เขาไม่ได้จะเลิกกับคนของเขาแล้วก็บางท่านก็หนักหน่อยนะบางท่านเหมือนคุณมารู้ความจริงในภายหลังนะคะว่าเขาอะ หลอกใช้คุณ ทั้งๆที่เขาก็มีคนของเขาอยู่แล้วนะแต่เหมือนเขามาหลอกใช้คุณหลอกใช้ให้คุณทำงานหลอกใช้ให้คุณหาเงินให้หลอกใช้ให้คุณทำนั่นทำนี่ให้ นะหลอกใช้หลอกให้คุณแบบไปลงทุนทำธุรกิจอะไรด้วยอะไรประมาณนี้นะคะเนาะ โอเคอะซึ่งถ้าคุณมารู้ในภายหลังอะบางท่านก็คือ ถอนตัวออกมาเลย ไม่อยู่ตรงนั้นแล้วนะคะ นะเรื่องราวประมาณนี้นะคะ แล้วก็บางท่านก็เป็น friend zone กันอยู่นะ บางท่านเนี่ย ยังเป็น friend zone อยู่ เหมือนกับว่า เขาก็ ยังไม่มีท่าทีว่าจะชัดเจนตัวคุณก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะคิดยังไงกับคุณ นะคะ แต่สุดท้ายแล้วว่าถ้ามันเป็น friend zone แล้วมันไม่มีอะไรขยับเลยอะ บางที มันไปต่อก็ไม่ได้เนอะเราเองอาจจะต้องถอดใจนะแล้วก็ยอมปล่อยไปอะนะคะ <coughs> ประมาณนี้ บางท่านเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติได้ บางท่านก็เป็นแนวแบบว่า รักต่างวัยอายุห่างกัน บางท่านเป็นหัวหน้าลูกน้อง เจ้านายลูกน้อง นะคะ แต่ทีเนี้ยมันเป็นแบบไพ่พระขึ้นมาอย่างเงี้ยเนาะข้างๆกันกับเดวิลอะ คือถ้าตัวคุณนะไปเจอคนที่เขาไม่ได้โสดเนาะแต่มาทำเป็นจีบมาหยอดมาคุยอะไรกับคุณอะนะ แต่ถ้าเขามีคู่มีแฟนมีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วอย่าไปยุ่งเลยเนาะไพ่พระมันขึ้นมาเตือนอะ อย่าเนาะอย่าไป ทำเวรทำกรรมอย่าไป ทำอะไรที่มันผิดบาปผิดศีลธรรมไม่ดีเนาะให้คุณนะทำในสิ่งที่ถูกต้องนะคะ ศีลข้อ3เนาะหรือว่าศีล5นะ อย่าทำอะไรที่มันผิดศีลธรรมไม่ดีนะคะเนาะ โอเคแล้วก็ตรงนี้มีพลังงานของชาวราศีเมษราศีมังกรแล้วก็ราศีพฤษภ ขึ้นมานะคะ กับคนบางคนอ่ะเนาะ ถ้าเขามีเจ้าของอะไรอยู่แล้ว ก็อย่าไปยุ่งเกี่ยวเลยนะคะแต่ถ้าต้องทำงานด้วยกันอยู่เนาะก็คุยแค่เรื่องงานแค่นั้นก็พอ แต่ถ้าหากคุณรู้สึกว่าแบบ ว่ามันไม่โอเคอ่ะให้คุณลาออกเนาะแล้ว เปลี่ยนย้ายงานใหม่เนาะจะได้ไม่ต้องเกี่ยวข้องอะไร กับคนมีเจ้าของคนนี้อีกอ่ะนะคะเนาะ ถ้าไม่โอเคอ่ะก็ลาออก หางานใหม่ นะ โอเคทีนี้จะมาขยายความรักให้เพิ่มเติมนะคะ ความรักของคุณ แนวโน้มทิศทาง ความรักจะเป็นอย่างไร ทำไมล่ะบางท่านรู้สึกว่าตัดสินใจไม่ได้ จะเอายังไงดีจะอยู่หรือไปจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ แต่ว่าบางท่านก็คือ รอก่อนนะรอให้ฉันแบบมีที่ไปก่อนนะหรือว่ารอให้ฉันแบบ ได้งานใหม่ก่อนนะฉันจะไปเลย ก็มีหลายกรณีเนาะ บางท่านก็มีคำตอบในใจแล้วแหละ ถ้าหากว่ามันไปต่อไม่ได้จริงๆอะเหมือนคุณก็ไม่ฝืนนะ แล้วก็ เหมือนไพ่ขึ้นมาว่าคุณ ไม่ใช่ตัวเลือกทางเลือกของใคร คุณไม่ใช่ของเล่นของใคร เนาะ อย่าไปเสียเวลานะ อย่าไปเสียเวลากับคนที่เขาแบบ ไม่จริงจัง ไม่จริงใจ ไม่ชัดเจนนะคะ เนี่ย คุณไม่ใช่ตัวเลือกทางเลือกของใครนะ คุณเองก็เป็นคนที่มีดีในตัวเอง นะ มีการมีงาน มีความรู้ มีความสามารถ มีการศึกษานะคะ ถ้าตรงไหนที่แบบมันไม่ใช่ ไม่โอเคอะ เราก็ไม่ต้องอยู่ตรงนั้นหรอกนะคะ นะ บางท่านก็จะมีการตัดสินใจที่เด็ดขาดมากขึ้นนะ บางท่านอาจจะมีการแบบตัดขาด นะ ตัดขาด คนที่ดูแล้วแบบไม่มีอนาคตอะไรเลยนะคะ ตัดทิ้งไปเลย นะ แล้วก็ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ บางท่านก็คือตัดสินใจลาออกแล้วก็เปลี่ยนงานนะ ไปทำงานที่ใหม่ นะคะ บางท่านก็ตัดสินใจบล็อกแบบไม่คุยแล้ว <coughs> เนาะ แบบว่าคุยไปก็ไม่ได้อะไร ไม่ต้องคุยแล้ว พอจบนะ กลับมารักตัวเอง กลับมาเยียวยาตัวเองนะคะ อ๋อ แล้วยิ่งถ้าคุณไปเจอคนที่เขาแบบว่า ที่ไม่ใช่แค่แบบมีแฟนเป็นตัวจริงอะ ถ้าคุณไปเจอคนที่เขาแบบว่า โอ้โห แต่งงานแล้ว หรือว่าเขาแบบมีลูกแล้วอย่างเงี้ย อย่าไปยุ่งเลยนะ อย่าไปยุ่ง อย่าไปทำให้ครอบครัวใครเขามีปัญหาเนาะ ให้ตัดแล้วออกมาเลยนะ แล้วก็ถ้าใครที่ดูแบบว่า โอ๊ย โลเลลังเล นะ ไม่ตัดสินใจสักที นะ เขามีตัวเลือกทางเลือกอย่างเงี้ย คุณไม่ต้องไปรอ นะ ไม่ต้องไปนั่งรอให้ใครมาเลือกคุณนะ ให้คุณตัดสินใจเลือกตัวเองแล้วก็ออกมาเลย ให้เลือกตัวเองแล้วออกมาเลย ไม่ต้องไปรอ ถ้าใครที่เขาโลเลลังเลแสดงว่าเขาไม่ได้รักใครเลย เขารักแต่ตัวเขาเองนะคะ เนาะ สตินะ เราต้องมีสติ นะ มีสติ มีปัญญา มีความคิดที่ แหลมคม นะคะ เนาะ เราจะเอาตัวรอดได้ในทุกสถานการณ์นะคะ นะ ตรงไหนที่แบบไม่ดีอ่ะ อย่าเข้าไปอยู่ตรงนั้น อย่าเข้าไป อยู่ในเกมความรักความสัมพันธ์ของใคร เพราะว่าความรักมันไม่ใช่เกมเนอะ ความรักอ่ะมันต้องเป็นแบบความรักความเมตตาความปรารถนาดีให้กันนะคะ ไม่ใช่การมานั่งเล่นเกม กับใครเนาะ นะคะ อย่าให้ใครมาปั่นหัวคุณนะ แล้วก็ถ้าใครที่เขา เหมือนแบบว่า โอ๊ย ทำเป็นพูด คำพูดสวยหรูอะ แต่ว่าทำอะไรไม่ได้สักอย่างหนึ่งเลยอะนะคะ อันนี้ก็อย่าไปเชื่อเนาะ นะคะ คุณเองต้องมีสติแหละเนาะ นะ มีสติมีปัญญากำกับอะ เนาะ แล้วคุณจะรอดพ้นนะ คุณจะไม่ตก ไปเป็นเหยื่อใคร จะไม่หลงเชื่อใครง่ายๆนะคะ ความรักกับความหลงอะ เราต้องแยกให้ออกด้วยเนอะอันไหนเรียกว่าความรักอันไหนเรียกว่าความหลง นะคะอันไหนเรียกว่าความจริงอันไหนเรียกว่าความหลงอ่ะ ก็ต้อง พิจารณาให้ดีนะคะเนาะ ประมาณนี้เนาะ ไพ่บอกว่ามันถึงเวลาแล้วนะที่ตัวคุณต้องตัดสินใจ ให้กับตัวเองเนี่ยแหละเนาะ นะคะไม่ต้องไปรอให้ใครตัดสินใจนะให้คุณตัดสินใจ ทุกอย่างให้เด็ดขาดให้ชัดเจน นะ กลับมาอยู่กับตัวเองดึงพลังงานทั้งหมดกลับมาอยู่ที่ตัวคุณนะถึงเวลาที่คุณจะต้อง เหมือนเยียวยาตัวเองนะคะ เนาะ ประมาณนี้นะคะ บางท่านก็จะได้รู้ความจริงบางอย่าง นะความจริงบางอย่างมันจะปรากฏชัดเจนขึ้นมาทำให้คุณเหมือนหูตาสว่าง นะที่ผ่านมาอาจจะโอ้เป็นรักเขาเป็นหลงเขาอะไรแบบนั้น นะแต่พอถ้าคุณได้รู้ความจริงบางสิ่งบางอย่างขึ้นมาแล้วอะนะคะมันความจริงเนี้ยมันจะทำให้คุณกระจ่างเลยอะ จากที่เคยคิดว่าโอ๊ยเรารักเขาเขารักเราแต่จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ใช่อย่างที่เห็นมันเหมือนกับว่าบางท่านนะคุณเจอ สิ่งที่มันเรียกว่าภาพลวงตา นะภาพลวงตา เหมือนปิดบังอำพรางซ่อนเร้นอะไม่ได้ พูดความจริงอะไรกับคุณอยู่ มีคนที่เขาไม่พูดความจริงกับคุณโกหกกับคุณ หรือว่าพูดความจริงนะแต่ว่าพูดไม่หมดอะแต่สุดท้ายแล้วอะความจริงทุกอย่างมันจะกระจ่างนะเนี่ย สองใบเนี่ย หนึ่งดาบเดอะซันเนี่ยความจริงมันจะกระจ่างแล้วจะทำให้คุณ นะ แบบ หูตาสว่างนะคะ โอเคประมาณนี้นะ แล้วก็ตรงนี้มีพลังงานของชาวราศีมิถุนชาวราศีกุมบางท่านไปเกี่ยวข้องกับคนเด่นคนดังคนมีชื่อเสียงได้นะคะ แล้วก็มีธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนู ธาตุลมมิถุนตุลกุมนะ โอเคแล้วก็มีธาตุดิน พฤษภกันมังกรนะคะ แล้วก็ถ้าท่านไหนที่แบบว่า อยากจะเปลี่ยนย้ายงานใหม่เนาะให้คุณน่ะไป หาแล้วก็ไปสมัครไปสัมภาษณ์ไว้เลยเนาะ ก็มีเกณฑ์นะว่าบางท่านนี่คือจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการได้ตัดสินใจลาออกอะแล้วก็ไปเริ่มต้นงานใหม่ นะคะที่มันดีกว่าเดิมด้วยนะเนี่ย หรือว่าตัดสินใจอะไรบางอย่างอะที่เกี่ยวกับตัวคุณเนี่ยแหละ แล้วมันก็เป็นการตัดสินใจที่แบบว่า ดีถูกต้องแล้วก็มีอนาคตแล้วก็ทำให้คุณมีความสุข นะคะ ไพ่ Romance Angel นะ Keep an open mind codependency Pay attention to the red flag ขึ้นมานะ เนาะตรงไหนที่มันมี red flag นะ เรา นะคะ ต้องสังเกตดีๆเนาะ ถ้ามันมีอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเอ๊ะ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 ยังไงรู้สึกเอ๊ะเนี่ยเราอาจจะต้องถอยกลับมาดูก่อนเนาะว่าเอ๊ะ นะเอ๊ะเอ๊ะเนี่ยมันยังไงนะคะ เนาะสืบหาความจริง นะคะ คนบางคนก็ อาจจะดูดีนะอาจจะดูโปรไฟล์ดี แต่เขาก็อาจจะมีอะไรที่มันแบบไม่โอเคไม่จริงใจอยู่หรือว่าการกระทำกับคำพูดของเขามันสวนทางกันอะ แล้วก็ red flag อะไรหลายๆอย่างอะนะที่ตัวคุณ อาจจะ เหมือนกับว่ามันเคยเกิดขึ้นนะแต่ว่าที่ผ่านมาแบบเฮ้ยเราแบบ เราไม่รู้ไง เราก็ นะไม่ได้ไปคิดอะไรแต่พอมานึกดูดีๆอีกทีนึงอะบางท่านอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยนี่ไง red flag มันมีสัญญาณเตือนมาตลอดนะคะแต่ว่าที่ผ่านมาเราอาจจะไม่ได้สังเกตเพราะว่าเราอาจจะคิดว่าเอ้ยเนี่ยเขาแบบดูจริงใจกับเราเราก็รักเขา นะคะแต่พออยู่ๆมาวันหนึ่งอะนะคุณจะรู้สึกเองแหละนะคะว่าอ๋อนี่ไงที่เขาเรียกกันว่า red flag เนาะ นะคะแต่ที่ผ่านมาเราแบบไม่ได้สนใจมันนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันมี สัญญาณเอ๊ะอะไรเกิดขึ้นนะขอให้คุณหยุดคิดก่อนนะ หยุดตั้งสติและคิดก่อนนะคะเนาะ อย่าเพิ่งไปหลงเชื่ออะไรง่ายๆนะไพ่เขาบอกว่าบางอย่างมันไม่ได้สวยหรูดูดีอย่างที่คุณเห็น นะคะ ถ้ามีใครที่เขาดูแบบว่า ดูแบบ พูดดีพูดเพราะปากหวานหรือดูเอาอกเอาใจอะไรคุณเป็นพิเศษ คืออะไรที่มันดูโอเวอร์ ดูเวอร์เวอร์ ดูแบบเยอะเป็นพิเศษอะไรแบบนี้ปากหวานเป็นพิเศษดู take care เป็นพิเศษ ดูแบบว่า ทำนั่นทำนี่ให้เป็นพิเศษอะไรแบบนี้ลองสังเกตดีๆนะเพราะว่าปฏิกิริยา พวกเนี้ย มันแบบ มันดูแบบโอเวอร์อะแสดงว่าเขาอาจจะมีอะไรที่ทำผิดแล้วก็พยายามจะปกปิดกลบเกลื่อน สิ่งนั้นอยู่ก็ได้นะคะ เนาะ อันนี้แหละนะอะไรที่มันสวยหรูดูดีเกินไปบางทีเรา นะคะต้องสังเกตดีๆ นะคะ โอเคอ่ะ เหมือนไพ่เขาบอกว่าตัวคุณเองก็ อย่าเพิ่งแบบไปคิดอะเนอะว่าแบบเฮ้ย แบบจะใช่ soulmate ของฉันหรือเปล่าคนคนนี้จะใช่ soulmate ของฉันหรือเปล่า นะคะ แต่ว่าลองสังเกตดูดีๆก่อนนะนะว่า อันไหนคือ soulmate อะอันไหนคือแบบคนที่แบบไม่จริงใจกับคุณนะคะต้องแยกให้ออกก่อนเนาะ นะคะ คนบางคนเหมือนว่าทำดีกับคุณอะ จนทำให้คุณหลงคิดไงว่าเขาเป็น soulmate อะแต่บางทีอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะ ต้องดูดีๆนะคะ ทีนี้มาดูวันกับตัวเลขนะคะ ขึ้นมามีวันพุธกับวันศุกร์ตัวเลขนะคะ7182มาดูตัวอักษรนะคะ ชื่อจริงชื่อเล่นนามสกุลของคุณของเขา ตัว Y ตัว W ตัว T ตัว G ตัว A ตัว K ตัว S ตัว O ตัว N ตัว F ตัว B ตัว C ตัว J ตัว H ตัว I แล้วก็ตัว M นะคะ โอเค พลังงานในคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ ดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline ไม่ต้องซีเรียส ถ้าหากว่าอยากจะได้ความแม่นยำชัดเจนจริงๆ หรือถ้าคุณรู้สึกว่า เอ๊ะ นะ หรือรู้สึกสงสัยอะไรบางอย่างแล้วคุณแบบไม่แน่ใจจริงๆ ก็แนะนำว่าให้ลองไปปรึกษาส่วนตัวดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ค่ะ